สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกแก้วนะคะมาพบกับทุกคนนะคะในช่อง YouTube บอยรถบ้านนะคะ วันนี้มีลูกค้าก็คือพี่กวางนะคะ มาออกรถกับร้านเรานะคะ โดยที่มีเซลล์ดีมเป็นผู้ดูแลนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะที่มาเลือกรถที่ร้านบอยรถบ้านของเรา
ก็จริงๆแล้วแฟนพี่ก็เขาก็หาดูมานานเนาะทีนี้มาเจอแล้วแบบเหมือนสภาพมันโอเคอะก็เลยแบบชอบเพราะว่าของทางนี้ก็คือแบบเป็นรถเหมือนกับรถรถบ้านจริงๆเลยอะ
ในการบริการในการดูรถก่อนที่จะตัดสินใจวันนี้ทางเราบริการอย่างไรบ้างคะ
ดีค่ะเพราะว่าเอ่อตัวพี่มาจากกำแพงเพชรแล้วก็มานัดเจอนัดดูรถอะเนาะพี่เขาขี่จากเนี่ยเพชรบุรีไปให้ดูที่เมกะบางนาใช่แล้วเขาก็พอดีพี่ก็ยังไม่เสร็จธุระเขาก็เขาก็รอนะพูดถึงอะก็นานเหมือนกันนะแบบว่ารอจนกว่าพี่เสร็จธุระเขาก็รอให้ดูรถอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกเป็นเจ้าฮุนไดคันนี้คะ
ในบ้านแบบคนเยอะอะลูกสามคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบเป็นเจ็ดที่นั่งธรรมดามันก็เต็มและแล้วลูกพี่ก็ตัวใหญ่อันนี้ก็คือนั่งสบาย
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ทราบมาก็คือว่าทางแฟนพี่กวางมีการดูรถหลายที่แล้วก็เรทราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปตามร้านใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึงมั่นใจแล้วก็เลือกที่ร้านบอยรถบ้านคะ
คือเรื่องของเรื่องอะพี่มาดูรถแล้วใช่มาดูรถแล้วแล้วก็สภาพโอเคก็เลยตัดสินใจเอาเลย
ตัดสินใจมั่นใจที่ร้านบอยรถบ้านด้วย
ค่ะใช่ค่ะ จ้ะทางเต็นท์เขาก็รถสวยเยอะนะคะพูดถึงอะพี่มาดูยังอยากได้คันอื่นเลย <laughs> พูดถึงอะต้องมาดูแล้วถูกใจยังไงก็ถูกใจแน่นอนค่ะ <chuckles>
ค่ะก็เซลล์ดีมนะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่บอยรถบ้านนะคะ หากสนใจรถมือสองคุณภาพสวยนะคะ รถบ้านนะคะ ติดต่อดิมได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ
ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน เหนือ อีสาน กลาง ใต้ ก็สามารถออกรถได้ที่บอยรถบ้าน บริการรับลูกค้าถึงสนามบิน ที่พักฟรี อาหารกลางวันฟรี หรือถ้าลูกค้าอยากให้นำรถไปส่ง เราก็มีรถสไลด์นำส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณลูกค้า รับประกันมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน พร้อมบริการแล้วทั้ง สี่ สาขา ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เจ็ด